บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงรักษาความแข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้ พวกเขายังไม่แพ้ใครในทุกรายการ ในตารางคะแนนไทยลีกตอนนี้พวกเขานำโด่งแบบที่คู่แข่งแซงยากแล้ว ทำให้พวกเขาต้องการชัยชนะเหนือทรูแบงคอกในเกมถัดไปเท่านั้น ก็จะส่งพวกเขาการันตีแชมป์ไทยลีกเป็นสมัยที่ แปด ซึ่งเอาจริงๆแล้วเวลานี้แทบจะจบไปแล้ว หลายๆฝ่ายยกแชมป์ให้ทัพซอกกราวไปแล้วด้วยซ้ำด้วยขุมกำลังและวิธีการเล่นภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทานเอามากๆ ไม่มีใครต้านทานเกมรุกของพวกเขาได้เลย อีกทั้งการตกอยู่การกดดัน พวกเขาก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้เสมอ นี่คือทีมที่จะอยู่ในสถานะเป็นแชมเปี้ยน โดยลุงเนเนวินชิดชอบได้พูดถึงผลงานของบุรีรัมย์ในตอนนี้ว่าหลายเกมหลายนัดที่เราพลิกสถานการณ์มาได้ด้วยเสียงเชียร์ที่เร่งเร้ากระตุ้นทีมของเราที่กำลังตื้อๆตันๆให้เอาชนะได้หรือเอาตัวรอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลายเกมหลายนัดที่เราทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน ด้วยกำลังใจของแฟนๆที่ช่วยให้เกมที่ดีอยู่แล้วเป็นเกมที่ดีอย่างมหัศจรรย์และสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคน นั่นคือบทสัมภาษณ์ของลุงเนวินชิดชอบที่ยกเครดิตให้กับแฟนฟุตบอลที่เป็นส่วนหนึ่งของแรงกระตุ้นในวันที่เจอกับงานยากลำบาก ตอนนี้แฟนบอลบุรีรัมย์คงคิดไปไกลแล้วว่าทีมกำลังจะสร้างปรากฏการณ์ซิลสามแชมป์รายการเมเจอร์ในประเทศสองปีติด ซึ่งพวกเขาไม่เคยทำได้มาก่อน มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ แต่ทางมาซาทาดะ อิชิอิมักจะให้สัมภาษณ์แบบถ่อมตัวอยู่ตลอดว่าตัวเขาไม่เคยมองข้ามช็อตเลยในเรื่องของการแข่งขัน เพราะนั่นจะทำให้เป็นเหมือนประมาทคู่แข่ง เขามองว่าในทุกๆนัดมันจะมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไปกับคู่แข่งที่เจอ ซึ่งในจุดนี้เองส่งผลให้จะเห็นได้ว่าอย่างนี้นี่เองทำให้บุรีรัมย์ครบเครื่องเอามากๆ คู่แข่งแทบจะหาจุดอ่อนไม่ได้เลย เพราะพวกเขาใช้ระบบของอิชิอิเป็นแนวทางและวิธีคิด เส้นทางการลุ้นสามแชมป์อาจจะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายมากนักอย่างที่แฟนบุรีรัมย์คิดไปไกล แต่หลายๆฝ่ายมองว่าฟอร์มที่พุ่งสุดขีดของบุรีรัมย์มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ทัพปราสาทสายฟ้าจะทำสำเร็จได้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ นี่จะบอกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบเคยเจอในสารบบของฟุตบอลไทย